นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ ปุเพวะทานา สุมโน ทะทังจิตตังปสาทะเย ทัตตวา อัตตมโนโหติ เอสาปุญญสะ สัมปทา ติณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ในทานกถา พรรณนาว่าด้วยเรื่องของทาน หรือการให้ ปรารภเนื่องในวันธรรมสวนะ วันพระแรม8 ค่ำเดือน 9ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญของชาวพุทธ เป็นวันแห่งการทำบุญ ดังที่ญาติโยมทุกท่านทุกคนนั้น ได้มาทำบุญ ด้วยการนำภัตตาหารมาถวายกับพระภิกษุสงฆ์ เรียกว่าถวายสังฆทาน นี่ถือว่าเป็นบุญในส่วนของทานามัยบุญที่ว่าด้วยการให้ ได้มาสมาทานศีล มีทั้งศีลห้า ศีลแปด และศีลอุโบสถ เรียกว่าศีลใหม่ บุญที่ได้จากการรักษาศีล ได้มาฟังพระสวดมนต์ ได้มาสวดมนต์เอง และได้มาฟังธรรมฟังเทศน์ ได้มาเจริญสมาธิ นี่ถือว่าเป็นบุญภาวนา เรียกว่าภาวนาใหม่บุญที่ได้จากการ ฝึกอบรมจิตใจของเรา ถ้าใครสังเกต เรื่องของเวลา วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ แปลก แล้วก็เป็นวันที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเหมือนกัน นั่นก็คือถ้าเรา นับตามสุริยคติ สุริยคติก็คือนับตามดวงอาทิตย์หรือว่านับธรรมดา วันนี้ก็จะตรงกับวันที่8เดือน9เดือน9คือเดือนกันยายน ถ้าเรานับตามจันทรคติ วันนี้ก็ตรงกับวันแรม8ค่ำเดือน9ตรงกัน นี่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนัก วันนี้ตรงกับวันพระแรม8ค่ำเดือน9วันพระเรียกว่าวันประเสริฐ ก็คือวันที่เรามาทำจิตใจของเราให้ประเสริฐ ก็คือการมาทำบุญ หลักของการมาทำบุญ หรือว่าในการทำบุญทุกอย่างนั้น สิ่งที่โยมมักจะทำกันบ่อยแล้วก็ขาดกันแทบไม่ได้ สำหรับชาวพุทธที่มีศรัทธา ก็คือการให้ทาน คือการนำภัตตาหาร หรือนำสิ่งของมาถวาย ถวายกับพระ ถวายกับวัดหรือถวายกับสงฆ์ ตามพระบาลีที่ยกเป็นนิเขปบทนั้นได้ยก องค์ของคนให้ทานเขาเรียกว่าทายกทายิกา หรือว่า สมบัติของบุญ ดังพระบาลีที่ว่าบุพเพวะทานาสุมโน แปล ข้อนี้ว่า คนเราก่อนจะให้ หรือก่อนจะถวายเป็นผู้มีจิตใจดี ถ้าทางจิตตังปสาทเย กำลังให้ก็จะมีจิตใจที่เลื่อมใส ทัตวาอัตมโนโหติ พอให้แล้วเนี่ยก็มีจิตใจที่เบิกบาน โยมลองสังเกตใจของโยม ก่อนจะให้นับตั้งแต่ออกจากบ้านมาเนี่ยก็เป็นผู้มีจิตใจที่ดี พอมาถึงที่วัด เห็นพระเห็นหลวงพ่อ เข้าไปถวายก็ด้วยใจที่ศรัทธา พอถวายแล้วมานั่งกับที่เนี่ยก็มีจิตใจที่เบิกบาน เอสาปุญญสสัมปทาเขาบอกว่านี่แหละคือคุณสมบัติของบุญ นี่คือภาวะ จิตใจของคนที่มีบุญ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของทานก็อยากจะเล่า เรื่องราวที่เกี่ยวกับการให้ทานหรือถวายทาน ของโยมในสมัยพุทธกาล ก็คือในสมัยพระพุทธเจ้า มาให้ญาติโยมได้ฟัง เรื่องนี้เกิดที่เมืองสาวัตถี มีโยมสองคนเขาเป็นเพื่อนรักกัน เป็นเพื่อนที่รักกันมาก ไปไหนก็ไปด้วยกันตลอด คนหนึ่งเนี่ยมีชื่อว่าสิริคุต อีกคนหนึ่งชื่อครหทิน คือทั้งสองนี่เป็นเพื่อนรักกัน แล้วก็มีฐานะที่ร่ำรวยเหมือนกัน มีอะไรอะไรที่เหมือนกันหลายอย่างนะ แต่ที่ไม่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือนับถือศาสนาไม่เหมือนกัน สิริคุตเนี่ย เป็นอุบาสกนับถือพระพุทธศาสนา ส่วนครหทินเนี่ย นับถือศาสนาเชน หรือศาสนาที่ไม่นุ่งผ้า เมื่อก่อนเขาเรียกว่าศาสนานิครน แต่เป็นเพื่อนกันนะ ไปไหนไปเที่ยวไหนไปช้อปปิ้งหรือจะไปเที่ยวที่ไหนไปด้วยกันหมด ยกเว้นถึงเวลาทำบุญ ต่างคนต่างก็ไปศาสนาของตัวเอง วันพระ สิริคุตก็มาวัด วันพระของเขาครหทินก็ไปวัดของเขา สิริคุตเนี่ยนับถือพุทธศาสนา แล้วก็เวลาทำบุญก็ทำบุญเยอะ นะ มีเงินนะมีฐานะ ทำบุญมาก ทำบุญแต่ละครั้งเนี่ย ทราบไปจนถึงโน่นนะ ทางศาสนาเชนทางนิครน บอกว่าโหคนนี้เนี่ยทำบุญเยอะ ถ้ามาอยู่ศาสนาเราเนี่ยแหมศาสนาเราก็คงจะเจริญมาก ก็เลยบอกกับครหทิน ซึ่งเป็นลูกศิษย์ไม่ลองชวนเพื่อนนะสิริคุตเนี่ย ให้มานับถือพวกเรามาอยู่กับพวกเราเนี่ย เพราะเขาเนี่ยทำบุญเยอะนะ ถ้ามาอยู่กับพวกเราเนี่ยโอ้โหก็คงจะศาสนาเราก็คงจะเจริญมาก ครหทินก็รับปาก แล้วก็ไปบอกกับเพื่อน ไปบอกว่านี่สิริคุตท่านไปวัดเนี่ยไปไหว้พระพุทธเจ้า ท่านจะได้อะไร ท่านมาที่เราสิ ศาสนาเราดีกว่ามาชักชวนมา จริงๆก็ชักชวนหลายครั้งมากนะสิริคุตเขาก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่าไม่ได้มีใจอยากจะไปอยู่แล้ว แต่ชักชวนบ่อยๆชักรำคาญ ก็เลยบอกอ่ะ ถ้าศาสนาท่านดีจริงเนี่ยลองบอกให้ฟังดิ พระคุณเจ้าของท่านเนี่ยรู้อะไรบ้าง โอ้โห เรื่องนี้เนี่ยอย่าให้คุยเลยนะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ พระคุณเจ้าของเราเนี่ยรู้ทุกอย่าง รู้ทั้งอดีต รู้ทั้งอนาคต รู้ทั้งปัจจุบัน รู้หมด ถ้าพระคุณเจ้าศาสนาของท่านรู้ขนาดนั้นจริงนะ เราจะไป เดี๋ยวเราจะไป นิมนต์ท่านมาฉันภัตตาหารที่บ้าน ทางพระทินก็ดีใจแล้วก็ไปบอกพระของเขานะ พระของเขาก็ดีใจนะ เพราะว่าคณะสิริคุตเนี่ยจะนิมนต์ไปฉันที่บ้าน นิมนต์ไป500กว่ารูปเลย ก็กำหนดวันแน่นอนแล้วนะสิริคุตเนี่ยพอรู้ว่านิมนต์พระของศาสนาเชนไว้500เนี่ยแทนที่จะจัดเตรียมอาหารนะ เปล่าเลยนะ จัดเตรียมสถานที่ ด้วยการให้คนขุดหลุม ขุดกลางบ้านเลยนะขุดหลุมใหญ่เลย เสร็จแล้วก็เอาพวก อุจจาระเอาพวกของเสียของเน่าต่างๆมาเท เต็มหลุมเลย แล้วก็เอาผ้าขาวเนี่ย ขึงปิดหลุม ให้มองไม่รู้ว่าเป็นหลุมเป็นหลุมขี้เป็นหลุมอุจจาระแล้วก็วางอาสนะ ไว้บนผ้า ส่วนอาหารนี่ก็ ไม่มีหรอก ล้างโอ่งหม้อใหญ่ๆไว้ อาหารพวกข้าวต้ม เอาไปป้ายแถวๆปากหลุมปากโอ่ง แล้วก็เอาผ้าปิดไว้ทำทีว่าโอ้ข้าวต้มเต็มเลยเนี่ยล้นนะ ก่อนจะถึงวันที่พระจะมาเนี่ย คฤหัสถินเขาก็มาตรวจดูก่อนนะมาตรวจดูว่าพร้อมเปล่า พระเราจะมาพรุ่งนี้แล้วนะ ก็ดูสิเนี่ยพร้อมไหมเล่าก็จัดเตรียมหมดทุกอย่างแล้วเนี่ยอาสนะก็วางไว้เต็มเลยข้าวเต็มหม้อใหญ่นั่นนะคฤหัสถินก็ปลื้มใจแล้วโอ้โหเพื่อนจัดเตรียมได้อย่างดีมาก พอถึงวันรุ่งขึ้นเนี่ยพระก็มานะพระเชนนะไม่ใช่พระพุทธแล้วนะก็นิมนต์เข้ามา แต่ว่าได้ประกาศให้ทุกรูปได้ทราบว่า ก่อนจะนั่งเนี่ยมันมีธรรมเนียม ก็คือต้องนั่งพร้อมกันนะ เพราะเดี๋ยวถ้านั่งคนแรกตกหลุมขี้ไปแล้วเนี่ยคนอื่นเดี๋ยวจะวิ่งหนีกันหมดไม่มีใครนั่ง ต้องนั่งพร้อมๆกัน ทุกคนก็ยอมรับในกติกาข้อนี้ แล้วก็พระก็เข้ามานั่ง เข้ามาพอเข้ามาพร้อมเสร็จปุ๊บก็ให้สัญญาณนั่ง พอนั่งก็หงายหลังตกลงไปในหลุมขี้หลุม สกปรกอันนั้นนะ แล้วมันลึกด้วยนะโอ้โห ปีนป่ายว่ายกันอยู่ในนั้นแหละใครขึ้นมาก็เอาไม้ตี ให้ลูกน้องเอาไม้ตี พอขึ้นไปได้ก็วิ่งเปื้อนกันไปนั่นแหละ เหม็นเปื้อนวิ่งกันไป ต่อมาเนี่ยพระก็ไปบอก คฤหัสถินเนี่ย ลูกศิษย์ของตัวเองบอกว่าเพื่อนท่านเนี่ยโอ้ทำอย่างนี้นี่มันหยามกันมากทำมันรุนแรงนะ บอกให้ไปฟ้องพระราชาไปแจ้งความ ไปปรับเลยนะปรับเงิน1,000 1,000ก็หาปณะ พระราชาก็เรียกสิริคุตไป บอกว่าท่านทำผิดอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมสิริคุตบอกว่ามันไม่ได้เริ่มมาจากกับผมนะ ก็คราทินเนี่ยเขาเป็นคนบอกเอง ว่าพระของเขาเนี่ยรู้ทุกอย่าง รู้อดีตรู้อนาคตโดยเฉพาะอนาคตเนี่ยถ้าเขารู้จริงเขาต้องไม่เข้าไป เพราะรู้ว่านี่เป็นหลุมพรางนะเข้าไปแล้วก็ไม่ได้กินแถมจะถูกทำร้ายนะถ้าเขารู้จริงเขาก็ต้องไม่เข้าสิ มันไม่ใช่ความผิดของผมนะ เขาโอ้อวดเองเนี่ย พระราชาพิจารณาแล้วก็เห็นว่าสิริคุตไม่มีโทษ แต่คราทินเนี่ยโทษฐานแจ้งความเท็จเนี่ยก็เลยโดนปรับแทน ทั้งคู่เนี่ยหลังจากนั้นมาก็บาดหมางกันไปเลยนะไม่พูดกัน ไอการไม่พูดกันเนี่ยเพื่อนกันสนิทกันเนี่ยเคยพูดเคยไปไหนมาไหนด้วยกัน สนิทกันมาก แต่พอบาดหมางกันไม่พูดไม่คุยกันเนี่ยมันอึดอัดนะ อยู่ก็ไม่ค่อยมีความสุขนะนึกถึงวันเก่าๆอันนี้ความรู้สึกแบบนี้คิดว่า พวกเราก็คงจะเข้าใจคงจะเคยเกิดขึ้นมานะบางทีอึดอัด ยิ่งสามีภรรยาอยู่ด้วยกันเนี่ยพอบาดหมางกันทะเลาะกันนะ ยามที่ยังดียังไม่ดีกันเนี่ยนะมันอึดอัด ทำอะไรมันก็แล้วรู้สึกมันคาอยู่ในใจอะไร นี่ก็เหมือนกัน จนแล้วจนเล่าเนี่ย1 เดือนผ่านไปนะ จนสิริคุตเห็นว่าแม่มันรู้สึกไม่สบายใจเพื่อนเป็นเพื่อนรักกันมาก ก็ในที่สุดก็เลยไปหาเพื่อนไปบอกว่าเพื่อน ที่ผ่านมาเราทำอะไรผิดไปก็ขอโทษนะ ที่เราไม่ได้คุยกันเนี่ยก็เพราะว่าท่านไม่คุยกับเราเราไม่คุยกับท่าน เรื่องมันก็เลยเนี่ยอึดอัดนะอะไรที่เคยทำไม่ดีไปก็ขอโทษนะ คราทินก็ยกโทษให้ จากนั้นก็กลับมาสนิทกันเหมือนเดิมนะก็สนิทกันไปไหนมาไหนก็เหมือนเดิมแหละจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยสิริคุตเขาก็ถามว่า ท่านไม่เห็นบอกว่าอยากจะไปไหว้พระพุทธเจ้าของเราบ้างเลยล่ะ ไปไหมล่ะ นี่ คาราทินเนี่ยรอคำนี้มานานแล้วเนี่ย ก็ไม่เห็นชวนสักทีนะ พอเขาชวนปุ๊บเนี่ยได้ทีเลยนะ อ่ะได้โอกาสที่จะได้แก้แค้นแล้วนะ บอกแล้วพระพุทธเจ้าของท่านเนี่ยรู้อะไร พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยรู้ทุกอย่าง รู้อดีตรู้อนาคตรู้ปัจจุบันเป็นสัพพัญญูรู้หมด ถ้างั้นเราก็นิมนต์ พระพุทธเจ้าแล้วก็พระอีก500กว่ารูปมาที่บ้านเรา ท่านไปนิมนต์พระพุทธเจ้าเลย สิริคุตเนี่ยเขาไปนิมนต์พระพุทธเจ้าก็ไปเล่าเหตุการณ์ที่ตัวเองเคยทำไม่ดีเนี่ย กับศาสนาโน้นให้ฟัง บอกว่าถ้าพระองค์เห็นว่าไม่เป็นการสมควรหรือว่าไม่น่าจะไปหรือว่าไม่กล้าไป เสี่ยงเดี๋ยวจะโดน ทำเหมือนกันเนี่ยพระองค์ก็ไม่ต้องรับนิมนต์ปฏิเสธได้พระพุทธเจ้าก็ได้เข้าฌานดูแล้วเนี่ย ว่า คฤหัสถินเนี่ยจิตบริสุทธิ์หรือเปล่าที่จะทำบุญครั้งนี้เนี่ย พิจารณาดูแล้วว่าจิตไม่บริสุทธิ์ มีเจตนาจะอาฆาตจะล้างแค้น พระองค์รู้แล้วไงพอรู้แล้วพระองค์ก็รับนิมนต์ รู้แล้วก็รับนิมนต์นะ คฤหัสถินก็ดีใจนะก็เหมือนกันเลยนะไม่ได้เตรียมอาหารหรอกครั้งนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะตอบแทนให้สาสมกว่า สั่งให้คนขุดนะขุดหลุม แล้วก็เอาไม้ตะเคียนมาเผาให้มันเป็นถ่าน เป็นถ่านไว้ในหลุม แล้วก็เอาเสื่อมาปูข้างบนนะ กะว่าถ้าร่วงลงไปเนี่ยก็คือเผาเลยแหละ เผาทั้งเป็นเลยนะก็สั่งให้คนเตรียมอย่างนั้นแล้วก็อาหารก็เตรียมเหมือนกันเตรียมเตาโอ่งเปล่าๆทำทีว่ามีข้าว สิริคุตเขาก็มาดูนะก่อนพุทธเจ้าจะมาดูก็เห็นเตรียมทุกอย่างแล้วพอถึงวันที่พระพุทธเจ้ามาเนี่ยพระพุทธเจ้ามาพร้อมกับพระสงฆ์500กว่ารูป พอมาถึงหน้าบ้านเจ้าของบ้านก็ต้อนรับนิมนต์ให้เข้ามาในบ้าน พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จเข้าไปแต่เพียงผู้เดียว ให้พระอยู่ข้างนอก พระองค์เสด็จเดินไปบนเสื่อใต้ล่างมันเป็นถ่านไฟ เดินไปเนี่ยปรากฏว่าไอ้เสื่อตรงนั้นมันหายกลับกลายเป็นดอกบัว ขึ้นมารองรับพระบาทของพระองค์ แม้ว่าพระองค์จะเดินไปกี่ก้าว ดอกบัวก็ มารองรับตลอดจนกระทั่งประทับนั่งก็มีดอกบัวประทับนั่ง คฤหัสถินเห็นเนี่ยโอ้ทำอะไรไม่ถูกเลยนะคืองงกับสิ่งมหัศจรรย์ที่มันเกิดขึ้น ตัวเองก็ทำอะไรไม่ถูกเลยเพราะว่าตาค้างอะนะพระเจ้าประทับนั่งก็บอกว่า เอาอาหารมาถวายได้ทำยังไงล่ะทีนี้อาหารก็ไม่มี เพราะไม่ได้เตรียมไว้ ไม่รู้ทำไงก็รีบวิ่งไปหาเพื่อนนะบอกว่าทำยังไงล่ะเนี่ย ฉันก็ทำเหมือนแกนั่นแหละ หลอกกะให้พระพุทธเจ้าตกไปในหลุมอะ อาหารก็ไม่มี แต่ตอนนี้มันกลับตาลปัตรไปหมดเลยพระพุทธเจ้าเนี่ย เสด็จไปโดยมีดอกบัว ไม่ได้ตกหลุมทานไปในเท่าทานด้วย พอถึงเวลาจะถวายอาหารอาหารไม่มี ตายแล้วทำยังไงล่ะทีนี้ สิริคุตก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะ แต่ทำยังไงเรา เอาอย่างนี้ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วกันนะ ขอให้มีอาหารก็แล้วกัน เพราะว่าทำอะไรไม่ถูกไปท่านกลับไปบ้านแล้วก็ไปตั้งจิตอธิษฐานแล้วกันวิ่งกลับมาบ้าน ไปเปิดโอ่งเนี่ยหม้อไอ้ข้าวต้มเนี่ยนะที่ว่าไม่มีเนี่ยกลับมีอาหารเต็มหมดเลย เต็มอย่างน่าอัศจรรย์เต็มทุกหม้อเลยนะ โอ้โหดีใจมากเลยนะปลื้มใจแล้วก็ดีใจมากแล้วก็ได้ถวายภัตตาหารกับพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็ได้แสดงธรรมให้ฟังทำให้พระหัตถินเนี่ย เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และหันมานับถือพระพุทธศาสนาสำเร็จมรรคผลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อันนี้เล่าให้ญาติโยมได้ฟังถึงเหตุการณ์ว่าการถวายทานนั้นเนี่ย มันก็มาอยู่ที่จิตของเรา ถ้าจิตที่บริสุทธิ์เนี่ย ซึ่งการถวายทานท่านพูดถึงบริสุทธิ์ไว้3อย่างเนี่ย ก็คือ1วัตถุทานบริสุทธิ์ วัตถุทานก็คือของที่เราจะถวายนั่นแหละ บริสุทธิ์ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ไม่ใช่ไปเอา ของเน่าของเสียของหมดอายุ หรือว่าไปขโมยของเข้ามาไปโกงเข้ามาเอามาถวายอันนี้เป็นของไม่บริสุทธิ์ เชื่อเหลือเกินว่าญาติโยมเนี่ยมีวัตถุทานที่บริสุทธิ์ เงินที่ถวายก็ถวายมาด้วยได้มาด้วยความบริสุทธิ์ของตนเองหยาดเหงื่อของตนเอง สองก็คือเจตนาบริสุทธิ์ เรามีเจตนาหรือมีศรัทธาตั้งมั่น บริสุทธิ์บริสุทธิ์ใจมากมาที่นี่ตั้งใจมาทำบุญอย่างเดียว และประการที่สามก็คือ เนื้อนาบุญบริสุทธิ์ เนื้อนาบุญบริสุทธิ์เนี่ยถ้าเรามาที่นี่เนื้อนาบุญของเราก็คือพระสงฆ์พระภิกษุสามเณร วัด เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบญาติโยมศรัทธา ก็มาถวาย ถ้าเราจะให้ทานใครนะให้ทานคนยากจน ความบริสุทธิ์ของคนยากจนก็คือเขาจนจริงๆเขาลำบากจริงๆเขาน่าสงสารจริงๆเนี่ย เราก็ให้ได้การให้ของที่บริสุทธิ์ทั้ง3ประการนี้แหละทำให้จิตใจของเรามีความสุข เมื่อจิตใจเรามีความสุขผลของทานก็ทำให้ เกิดขึ้นกับตัวของเราทั้งชาตินี้แล้วก็ชาติหน้า การให้ทานนั้นให้ผลความสุข อาจจะนำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเกิดโชคเกิดลาภกับเรา เกิดชาติหน้าชาติใดก็ไปเกิดในที่ที่มั่งมีมีอันจะกินเช่นไปเกิดในครอบครัวร่ำรวย ก็เหมือนคนที่เกิดนี่แหละเด็กบางคนทำไมไปเกิดในตระกูลเศรษฐีเป็นลูกเศรษฐี แต่บางคนไปเกิดกับโน่นน่ะบ้านก็ไม่มีอยู่ข้างถนนบ้างเป็นขอทานบ้างนี่แหละมันเป็นผลของทานกับผลของการไม่ให้ทาน ก็อธิบายให้ญาติโยมได้ ฟังไว้เพียงเท่านี้ อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนามาก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ขอสมมติยุติพระคาถาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เทศนาวสานเนในอวสานการเป็นที่สุดลงนี้ ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงปกปักรักษาคุ้มครองให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขกายสุขใจมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย ใครมีเจ็บมีป่วยอยู่บ้างก็ขอให้หายวันหายคืนดีวันดีคืนทำการสิ่งใดก็ขอให้มีโชคมีลาภเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยด้วยกันทุกท่านทุกคน เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ